ช่วยด้วยของฉันด้วย
มันเหนื่อยกัน
ไปหนึ่ง ไปสาม ช่วยด้วย
ไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป ตาย
ตายสี่
อันนึงกายกำลังวิ่งไป
เร็ว
เร็ว เร็ว
ตายห้า บอกกูดิ ห้องน้ำมีเปล่า ตายเพื่อน ตายสอง ตายเพื่อน ไอ้อย่าบังกู ครับ ผีกินน้อยแตกหมดสี่ตัวไอ้สัตว์
ขวามี
สังกะสีมี
เฮ้ย
เยอะว่ะ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายบนหลังคาตำรวจ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตาย ลงบนรถบ้านแต่ ตายรถบ้านตาย อุ้ย เฮ้ยแข่งคนเลยเนี่ย ตายหนึ่ง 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 ตายสี่ ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหมด แตกหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายตายทำไมติดหล่นตาย เฮ้ยยิงกดแดงหนึ่งให้หน่อยยิงกดแดงหนึ่งให้กูหน่อย ตาย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยของฉันด้วย ตายหนึ่ง ตายสาม ช่วยด้วย ตายสี่ เร็ว ตายห้าหมดบ้านไอ้สัตว์ แตกหก ตายหนึ่ง ตายเจ็ด อยู่กูอยู่แล้วจนอุ้ยกูหลุดเพื่อนกูหลุด
ไม่ได้ข่าวมีได้ข่าวมี
โอเค